ในดินแดนทางเหนือของอินเดียบนยอดเขาชวาลิกอันสูงชัน ณ บ้านไม้เก่าแก่ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว พระภิกษุชราผู้มีนามว่าเวทนาถอาศัยอยู่เพียงลำพัง เช้าวันหนึ่งเมื่อพระภิกษุเวทนาถก้าวออกจากอาสม ท่านมองเห็นหญิงสาวแสนงดงามและเยาว์วัยยืนอยู่บนหน้าผาสูง ด้านล่างคือเหวลึกนับพันฟุต ภาพนั้นน่าตกใจยิ่งนักพระภิกษุเวทนาถจึงรีบวิ่งเข้าไปหานาง ขณะที่หญิงสาวกำลังจะกระโดดลงไปท่านคว้าแขนของนางไว้ได้ทัน และดึงนางกลับมาสู่ท่าน หญิงสาวสะบัดตัวและผลักพระภิกษุออกด้วยความโกรธ เจ้ามีหน้ามาทำเช่นนี้ได้อย่างไร เจ้าเป็นใครถึงกล้าเข้ามายุ่งในชีวิตข้า นางก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งราวกับจะกระโดดลงไป พระภิกษุเวทนาถรีบคว้าแขนนางไว้แน่นยิ่งขึ้น คราวนี้แม้นางจะพยายามดิ้นรนแต่ท่านไม่ยอมปล่อย ด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลท่านกล่าวว่าเจ้ากำลังทำอะไร บอกข้ามาสิ บางทีข้าอาจช่วยเจ้าได้ หญิงสาวมองท่านด้วยดวงตาคลอน้ำตา เจ้าจะช่วยข้าได้อย่างไร ข้าถูกขับไล่ออกจากบ้านข้าไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีใครให้พึ่งพา พระภิกษุเวทนามองนางเงียบๆครู่หนึ่งแล้วจับข้อมือของนาง มาตามข้ามา หญิงสาวตื่นตระหนกไปไหน ท่านเพียงกล่าวว่าตามข้ามาเถิด ท่านจูงมือนางเดินลงไปตามทางลาดของภูเขา โดยไม่พูดอะไร หญิงสาวถามซ้ำๆปล่อยมือข้า เจ้าจะพาข้าไปไหน บอกข้ามาสิ แต่พระภิกษุเงียบสนิทจูงมือนางต่อไป จนถึงบ้านไม้เก่าแก่ของท่าน ท่านเปิดประตูพานางเข้าไปข้างใน หญิงสาวถามด้วยความมึนงง ที่นี่ที่ไหน บ้านของใคร ทำไมพาข้ามาที่นี่ พระภิกษุปล่อยมือนางปิดประตูและลงกลอนจากด้านใน หญิงสาวตกใจร้องตะโกนเจ้าทำอะไร ทำไมปิดประตู ทำไมพาข้ามาที่นี้ พูดสิ แต่พระภิกษุเงียบมองนางอย่างสงบ แล้วท่านเปิดประตูเดินออกไปและลงกลอนจากด้านนอก หญิงสาวตะโกนและทุบประตูทำไมขังข้าไว้ เจ้าจะไปไหน แต่พระภิกษุเวทนาไม่ตอบเดินจากไปสู่ทิศทางของภูเขา ค่ำคืนมาเยือนราธิกา ชื่อของหญิงสาว ถูกทิ้งไว้ในบ้านไม้ร้างเพียงลำพัง ทั้งว่านางทุบประตูร้องเรียกแต่ไร้ผู้ใดได้ยิน ความมืดยามค่ำคืน ยิ่งทวีความน่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้นเสียงประตูเปิดดังขึ้น นางวิ่งไปที่ประตูเห็น พระภิกษุเวทนาเดินเข้ามา ราธิกาโกรธจัดทำไมพาข้ามาที่นี่ ขังข้าไว้ทั้งวันแล้ว เจ้าไปไหนมา พระภิกษุเดินเข้ามาใกล้ด้วยน้ำเสียงสงบ ใจเย็นใจเย็น ให้ถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเจ้าจากนี้ไปเจ้าจะอยู่กับข้า เจ้าไม่ต้องไปไหนอีก ดวงตาของท่านมีแววประหลาดราวกับมีความลับซ่อนอยู่ในใจ ราธิกาลังเลข้าจะอยู่กับเจ้าได้อย่างไร แม้แต่ครอบครัวของข้าก็ยังทิ้งข้าเจ้ามาทำดีกับข้าทำไม พระภิกษุพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนปลอบใจนาง ราธิกาผู้ที่ชีวิตถูกตีสลายและไร้ที่พึ่งพาสุดท้ายยอมจำนน ท่านให้ที่นอนแก่นาง และบอกให้พักผ่อน ราธิกานอนลงและหลับไปในไม่ช้า ส่วนพระภิกษุเวทนาถนอนลงบนที่นอนของตนแต่ไม่อาจหลับ ทั้งคืนท่านครุ่นคิดถึงราธิกา ความงามความบริสุทธิ์ และความเจ็บปวดของนาง เช้าวันใหม่ท่านเดินมาที่ราธิกามองหน้านางเงียบเงียบ ราธิกาตื่นขึ้นตกใจเมื่อเห็นท่านยืนอยู่ นางรีบดึงผ้าคลุมตัวเกิดอะไรขึ้น เจ้ามาทำอะไร พระภิกษุกล่าวนุ่มนวลเช้าแล้วตื่นเถิด แล้วท่านเดินไปที่ประตูออกไปข้างนอกและลงกลอนจากด้านนอกอีกครั้ง ราธิกาตะโกนเปิดประตู เจ้าจะไปไหน แต่ท่านไม่ตอบเดินจากไปสู่ทิศทางของภูเขา วันผ่านไปค่ำคืนมาเยือนอีกครั้ง ราธิกานั่งอย่างโดดเดี่ยวในบ้านร้างด้วยความกลัวและสับสน ทันใดเสียงประตูเปิดดังขึ้นพระภิกษุเวทนากลับมา ราธิกาโกรธจัดเจ้ากำลังทำอะไร ขังข้าไว้ทั้งวันแล้วไปไหนมา บอกข้ามาสิ พระภิกษุเงียบมองนางครู่หนึ่งแล้วกล่าว ข้าไม่ได้ไปไหน เพียงมีงานที่ต้องสะสาง ราธิกามองท่านด้วยความสงสัย ท่านกล่าวต่อไปนอนเถิด ราธิกานอนลงแต่ไม่อาจหลับนางครุ่นคิดถึงพฤติกรรมแปลกประหลาดของท่าน คืนนั้นนางรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ใกล้ เมื่อลืมตาขึ้นเล็กน้อย นางเห็นพระภิกษุยืนอยู่ข้างที่นอน ท่านมองนางเงียบๆสวดมนต์เบาๆ และเป่าลมใส่นาง ราธิกาแซงหลับต่อแต่ภายในใจนางหวาดกลัว เช้าวันรุ่งขึ้นพระภิกษุปลุกราธิกาไปเราไปเดินเล่นกัน ราธิกาที่หวาดกลัวและเริ่มสงสัยเจตนาของท่านปฏิเสธทันที ข้าไม่ไป แต่พระภิกษุคว้ามือนางดึงนางขึ้นไปบนยอดเขา เมื่อถึงจุดสูงสุดท่านกล่าว นอนคว่ำหน้าลงตรงนี้ ราธิกาตะโกนเจ้าเสียสติหรือ เมื่อวานขังข้าวันนี้พาขึ้นมา แล้วบอกให้ข้านอนคว่ำนี่มันอะไรกัน พระภิกษุด้วยน้ำเสียงเข้ม ข้าบอกให้เจ้านอนคว่ำ ราธิกายังคงปฏิเสธ ข้าไม่ทำ เจ้าบ้าไปแล้ว ท่านเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกล่าว จะจะเข้าใจทุกอย่างในไม่ช้า เพียงทำตามที่ข้าบอกนอนคว่ำบนยอดเขานี้ ราธิกาสับสน เข้าใจอะไร นอนคว่ำมันหมายความว่าอย่างไร พระภิกษุกล่าวอย่างจริงจัง นี่คือความลับที่ข้ายังบอกเจ้าไม่ได้ แต่เชื่อเถิดว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้า ราธิกาถอนหายใจก็ได้ข้าจะทำตาม นางนอนคว่ำบนยอดเขาตามคำสั่ง พระภิกษุบอกให้ยืดแขนขาและหลับตา นางทำตามแล้ว ท่านนั่งลงข้างนางสวดมนต์และเป่าลมใส่นาง จากนั้นท่านกล่าว ลุกขึ้นแต่ห้ามลืมตา ราธิกาสงสัยนี่เจ้ากำลังทำอะไร ทำไมข้าต้องหลับตา ท่านเพียงกล่าวอย่าลืมตา ราธิกายืนขึ้นบนยอดเขาดวงตายังปิดสนิท พระภิกษุค่อยๆเดินลงจากเขากลับสู่อาสมและนอนลง เวลาผ่านไปนานราธิกายังยืนหลับตาอยู่ นางเรียกเกิดอะไรขึ้น ข้าลืมตาได้หรือยัง แต่ไร้คำตอบนางจึงลืมตา ไม่มีผู้ใดอยู่ที่นั่น ราธิกาโกรธจัดพระภิกษุผู้นี้ไม่น่าไว้วางใจ ข้าจะอยู่กับเขาต่อไปไม่ได้ นางนั่งลงบนพื้นรอคอย ค่ำคืนมาเยือนพระภิกษุเวทนากลับมาที่ยอดเขา ราธิกาโกรธเจ้ากล้าทิ้งข้าไว้ที่นี่ เจ้าต้องการอะไรจากข้า บอกความจริงมา ท่านมองนางเงียบๆแล้วกล่าว สองวันข้าอยู่ที่นี่สองวันเจ้าก็อยู่ คืนนี้เป็นคืนสุดท้าย เราจะต้องใช้เวลาด้วยกันบนยอดเขา ราธิกาตกตะลึงบนยอดเขา ด้วยกัน เจ้าพูดอะไร เจ้าปกติหรือไม่ ท่านกล่าวอย่างจริงจัง หากเราผ่านคืนนี้ไปด้วยกันทุกอย่างจะดีขึ้น เชื่อข้า ราธิกาโกรธดีขึ้นอะไร เจ้าไม่เคยบอกอะไรข้าเลย เจตนาของเจ้าไม่บริสุทธิ์ หรือเจ้าเสียสติไปแล้ว นางถอนหายใจก็ได้ข้าจะอยู่คืนนี้ แต่พรุ่งนี้ข้าจะไปจากที่นี่ พระภิกษุยิ้มบางได้อยู่คืนนี้ก่อน หากเจ้าผ่านคืนนี้ไปเจ้าจะไม่จากข้าไป ราธิกาใจเจ้าพูดอะไร เจตนาของเจ้าเป็นอย่างไร ท่านกล่าวจะจะเข้าใจในคืนนี้ แล้วท่านนอนลงบนพื้น นอนลงเช่นข้า ราธิกาลังเลแต่สุดท้ายก็นอนลง ท่านบอกให้หลับตาและนอนหลับ นางทำตามและหลับไปในที่สุด เมื่อใกล้รุ่งพระภิกษุสวดมนต์และเป่าลมใส่นาง จากนั้นปลุกนางลุกขึ้นแต่ห้ามลืมตา ราธิกาโกรธ นี่มันอะไรกันอีก เจ้าจะทิ้งข้าไว้อีกหรือ ท่านกล่าว คราวนี้ข้าจะไม่ไปหลับตาไว้ ราธิกายอมจำนนหลับตาและยืนขึ้น ทันใดนางรู้สึกเหมือนมีใครสักคนกอดนางจากด้านหลัง และปิดตานางด้วยสองมือ นางโกรธ นี่เจ้ากำลังทำอะไร ปล่อยข้า แต่ไม่มีเสียงตอบนางสะบัดตัวและหันกลับไป แต่ไม่ใช่พระภิกษุชราที่นางเห็น เป็นชายหนุ่มคนหนึ่ง ราธิกาตกตะลึงร้องตะโกน สามีของข้า นางวิ่งเข้าไปกอดอรชุนสามีของนาง น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบ อรชุนเจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร ข้าตามหาเจ้าไปทุกหนแห่ง นางกอดเขาร้องไห้และหัวเราะด้วยความสุข ครู่ต่อมา นางมองรอบๆพระภิกษุผู้นั้นไปไหน นางถามอรชุน เจ้ารู้จักเขาหรือ เขาพาเจ้ามาที่นี่ใช่หรือไม่ อรชุนฟังนางเงียบๆแล้วจับมือนางตามข้ามา เขาพานางกลับไปที่บ้านไม้ของพระภิกษุ ราธิกาตกใจนี่คืออาสมของพระภิกษุ อรชุนเงียบ นางถามต่อทำไมพาข้ามาที่นี่ เขายิ้มเจ้าเคยอยู่ที่นี่และจะจะอยู่ที่นี่ต่อไป ราธิกานงเจ้ารู้ได้อย่างไร อรชุนมองตานาง ข้ารู้ทุกอย่างอาสมนี้พระภิกษุผู้นั้นทุกสิ่ง แล้วเขากล่าว พระภิกษุผู้นั้นคือข้า ราธิกาน้ำตาคลอนางกอดสามีแน่น ข้าขอโทษที่จำเจ้าไม่ได้ อรชุนลูบศีรษะนาง เจ้าไม่ผิด นี่คือความลับที่ข้าบอกเจ้าไม่ได้ แต่ความอดทนและความไว้วางใจของเจ้าแสดงถึงรักแท้ เจ้าเป็นภรรยาที่ดีราธิกา เขายิ้มบอกข้าสิพระภิกษุผู้นั้นเป็นอย่างไร ราธิกาหัวเราะทั้งน้ำตาพระภิกษุผู้นั้นเป็นคนดีมาก อรชุนยิ้มและทั้งสองที่พลัดพรากมานาน ก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง